ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในนามผู้อำนวยการโรงเรียนชูสินทองประดิษฐ์อนุสรณ์ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเถิด
ภาพพลานามัยให้ดีเยี่ยม ทรัพย์เต็มเปี่ยมไร้ทุกข์สุขสดใส ให้แคล้วคลาดจากสิ่งลวงปวงผองภัย หวังสิ่งใดให้สมหวังดังใจปอง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ